สะท้านขวาหน้ามาจากเจ้าบ่แห่งงามเอ้ย บุญพลาพาลำนำทางเที่ยวโดยบังเอิญ เจ้าแมวลอยเวิน เป้าพี่ชายติดตายเออยอนเออ
มาลัยน้ำใจส่งให้น้องซีแกรมได้นะคะ ช่วงนี้นะคะไปอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และคุณแม่แพรวพราวต้องการแดนเซอร์จากพันลับนะคะ หัวหน้าขึ้นไปก่อนเลยค่ะ หัวหน้าค่ะ มาลัยน้ำใจส่งมอบให้ซีแกรมได้เรื่อยๆค่ะ
สำเนียงแววหวานน้ำตาลย้อยหยด นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสาน ท่องเที่ยวล้อเลี้ยวให้ใจเบิกบาน บุญพบสมภารพัดผ่านให้มาแม่กลอง